อยู่
โดยคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้
<laughs>
<laughs>
ดีใจ
ดีใจ โอ้ดีใจข่อยมาหานี่
ดีใจ แม่น
โอ้โดยโดย
เห็นแต่รถก็ยังจือนะ
เห็นแต่รถก็จื้อแหละ โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่รถก็ยังแล่นดีดดอดีดดอง
เห็นรถก็ดีดอดีดองผู้ดีใจปะนั่นผู้น่ะ
แล่น
ว้าโธ่
ดีใจ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน บ่ว่าอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงสิเข้าไปทางอันน่ะบ้านนามิไซพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิเอาเข้าไปให้ สาวลำเพ็ญเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เราอยู่คนเดียวที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เราอยู่กระต๊อบน้อยๆผู้เดียวเนาะบัดนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ยให้ซื้อข้าวแล้วก็มาม่าปลากระป๋องหั่นแหละเข้าไปให้เราแน่เพราะว่าพอบรรเทาเราเบื้องต้นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็บ่มีหยังกินเลยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเราอยู่คนเดียวแล้วก็ ขาดทุกสิ่งทุกอย่างคำสิเว้าง่ายๆกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็ได้มีโอกาสผ่านไปทางนั้นก็ได้ซื้อข้าวไปให้เราเลยกระสอบหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่เพราะว่าบางทีเราก็ไปหาหน่อไม้หน่อตอก มาขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็หาเฮ็ดหาหอนช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่อยู่ก็เป็นว่ามือใหม่พี่น้องเอ้ยถ้าเราอยู่ก็แม่นสิแวะให้เราเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอ้ตอนค่ำๆเลยพี่น้องเอ้ยตอนแลงเพิ่นมาฮอดเนาะ 4:20 น. ตอนนี้พี่น้องเอ้ย 4 โมงแลงเนาะพอดีเรานึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่จักกันนี่ควันกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี
โดย
พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
อะไรเงินเขา
นึ่งข้าวบ่ โอ
โดย้
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
สมพัก
ส้มผัก พี่น้องเอ้ยอันไผนี่ลานบ่นี่
ที่น่ะอันนั้นเด็กน้อยอันนั้นลูกหลานแถวบ้านนี่แหละเพิ่นติด
ลูกหลานสบายดีเด้อบักล่ะอ๋อ
โดยสบายดีเพิ่นแน่ลูก เอ้ยสบายดีอยู่ได้
สบายดีนบมือด้วยฮะนบมือด้วยฮะ
ทุกจ้าทุกญาไว้ทุกญา
เพิ่นมาลิ้นนำบ่
โดย
โอ
เพิ่น้มาลินเพิ่นมักมาลินคะเน้นอยู่แล้วเพิ่นมาลินน้ำเพิ่นติดเด็กน้อย
โดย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  โอ้นึ่งข้าวกินแลงบ่
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย ได้หยังนะกินแลงมื้อนี้
จมพัก
เอามาแต่ไสนะ
อันนั้นหมู่เอาให้
หมู่เอาให้ส้มผักหยังผักบัวบ่
โดย บ่สมพักอันกะหล่ำ
บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนบ่ซะ
บ่
บ่ได้ออกบ่เห็ดทางพี่
บ่ฮู้คือกันบ่เห็นนั่นมีไผไปหา
โดย หน่อไม้เด้บ่ได้ไปหาบ่
บ่
โดย
ฝนตกอะไรก็ บ่ได้ไป
เบิ่งหาข้าวนะหากะนึ่งเนี่ยบ่พื้นเปียกบ่นี่น่ะ
โดยแม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฝนตกหำ
เนาะ หนึ่งคนเดียวก็บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าเอามาจะใช้นี่น่ะ
เงินนั่นได้เงินนั่นช่วยเหลือมื้อนั่นแหละ
อ๋อเงินข้อยให้มื้อนั้นฮะ
โดย
เจ้าไปซื้อเอาบ่
โดย
สอบเท่าไรเพิ่นขายอยู่พี่
บ่ได้ขายบ่ได้ซื้อเป็นสอบ
เจ้าซื้อเพิ่นขายเป็นโลบ่โลเท่าใด
โดยโล7,000
โล 7,000 ได้จักโลเงินข้อยให้มื้อน่ะ
ได้หลายโลเติบ
โอ้ยังอยู่บ่
ยังอยู่
โดยคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้
<laughs>
<laughs>
ดีใจ
ดีใจ โอ้ดีใจข้อยมาหานี่
ดีใจ แม่น
โอ้โด
เห็นแต่รถก็ยังจื้อนะ
ย เห็นแต่รถก็ชื่อแหละ โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่รถก็ยังแล่นดีดดอดีดดอง
เห็นรถก็ดีดอดีดองผู้ดีใจปานนั้นผู้น่ะ ป๊าดโธ่
ดีใจ
พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เตียงมาดีใจพิลึกแล้วว่ะป๊าดโธ่ โอ้เนาะฝนตกแฮงบ่อยู่ทางพี่
แห้ง หัวเปียกจนเบิด
โดย พี่น้องเอ้ยนึ่งแต่เฮิงน่ะยังบ่สุกอยู่นี่เนาะ
หากันหนึ่ง
พื้นก็เปียกมันบ่มีแนวมุงพี่น้องเอ้ย นี่เนาะโอ้
เอา
สังกะสีก็เก็บเอามามุงซื่อๆได้นี่พี่น้องเอ้ย
แก้คัน
โธ่ พี่น้องเอ้ย คนมาเบิ่งคือหลายแท้นี่ มาแต่ทางใดนี่น่ะสบายดีด้วยล่ะ
เออบักอันนี้
มาแต่ไสนี่มาเบิ่งเอื้อยเพิ่นนี่
มันตั้งบ่ฮู้จักขวบ
บ่หันเด้เอ้าไปไสบ่แลมาสบายดีด้วยฮะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเบิ่งเนาะ โธ่โอ้ผู้อันนี้ก็อุ้มน้องมา เบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ เพิ่นมาบ่เตียงมานี่เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็มาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย บางทีเพิ่นก็ติดตามนั่นแหละทาง Facebook แล้วก็ทางอัน YouTube เนาะเพิ่นเห็นบ่เตียงมาเพิ่นก็เลยมาหา <laughs> พี่น้องเอ้ย หึงบ่สิสุกแต่เก่าเจ้านึ่งข้าวนี่
เทิงเติบ
กินผู้เดียวนี่บ่
กินผู้เดียว
โอ้กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย เอา คุณเขียวใช้มันคือบ่ติดบ่หยังแท้ไฟกะ โอ้สุ่มเบิ่งดูฮะ เป่าดูฮะ แบบซี่บ่แต่เก่ากะ
เอจี้แล้วคันฝนตก
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เราบ่
ลำบากคันฝนตกแหละ
เราบ่มีฮอดบ่จังใช้นี่เนาะ โอ้อันนี้ก็มุงจำนี่มันก็บ่อยู่แล้วขี้ตะไคร้กะเนาะ
<laughs> ฝนตกค่อยๆก็บ่มีอันหนหมองที่ดังเลยล่ะ
โดย อ๋อเจ้าบ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ
แม่น
ขออนุญาตบ่เจอเจ้าโอ้เจอพอดีพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คือว่า
นี่ คิดบ่อยากไปไสคือกันว่าสิออกไปนาก็บ่ได้ไป มีโยม ไอ้น้องก็ชวนไปอันนั้นเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่
เฮ็ดเวียกหยังเนาะ
ก็บ่คิดอยากไป <laughs> คิดไปรับจ้าง
เฮ็ด จ้างเฮ็ดหยัง
ไปสวนยางหั่นแหละ
อ๋ออยู่ในบ้านนี่
บ่อยู่โคกปูน
โอ้โดย เพิ่นจ้างมื้อเท่าไหร่นะสวนยาง
มื้อ30คือเก่าหั่นนะ
มื้อ 30,000เนาะ
แล้วแต่
ถากหญ้าบ่ยามนี่น่ะเดี๋ยวเฮ็ดจั่งใด
เพาะเบี้ย
อ๋อเพาะเบี้ยปลูกไม้นะบ่ง่ายๆกันเนาะ
โดย ปลูกเบี้ยใหม่
โดย
แต่งพันธุ์เบี้ยใหม่
ไปนี่ก็ต้องย่างไปบ่นี่
ขี่รถ
เพิ่นมีรถมารับบ่
บ่รถอันนั้นน้องนี่แหละ
อ๋อรถหยังรถไถนี่
แต่ว่าหัวหน้า โดย
พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้จ้างบ่ได้หยังเพิ่นบ่
หัวหน้าออกเงินอันนั้นค่าน้ำมันให้
อ๋อเพิ่นซื้อน้ำมันให้เพิ่นน่ะซื้อน้ำมันให้
โดย คันว่าบ่มีหัวหน้าอันจ่ายค่าน้ำมันให้ก็ได้หักเงิน รายวันอีก
หักอีก เพิ่นหักเท่าไหร่สมมุติว่า
คันว่าหักก็ ไปกลับก็ 5,000 กีบก็ได้แต่ 25
5,000 ได้แต่25,000เฮ็ดงานวันละ30,000น่ะได้แต่25,000เนาะ
แม่น
โอ้ โดย <laughs> ข้าวเจ้ายังหลายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่หลาย
โดย ถ้าสมมุติว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าเจ้าได้ข้าวกระสอบหนึ่งนี่ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดี <laughs> พี่น้องเอ้ยมันคือแดงๆข้าวอะนะมันข้าวเก่าบ่หรือจัง
ข้าว แบบข้าว เป็นข้าวอันนั้นกระสอบน้ำตาลได้ข้าวอันเพศที่สองประเภทที่สองมันบ่แม่นกับประเภทที่หนึ่งข้าวประเภทหนึ่ง5 โลหนึ่ง 11,000
โอ้ 11,000 พู้นน่ะ
แม่น
ป๋อ
ประเภทสองประเภทสามมี
ถือว่าข้าวเกรดบ่ดีนะเนาะบ่งาม
ข้าวเกรดบ่ดีแม่น ตอนมาก็ยังได้ล้าง
โดย มาก็ต้องล้างออกอีกบ่
น้ำจนแดงพู้นแหละ
โอ้บัดสิเอาตัวอันดีผัดเงินบ่พอเนาะ
<laughs> ตัวใดก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นข้าวแล้วกินได้
โดยบ่ได้ติเนาะ
บ่ได้ติ
โอ้ โดย
บ่มีกินก็ยังเคยเนาะ ขย้อนมีแหละเนาะ
ขอแต่ว่ากินอิ่มแล้วแม่นพอนะเนาะ
แม่น เขาแต่ว่าได้กินแล้วก็ได้เฮ็ดเวียก มีกินนั่นมีชีวิตอยู่แหละพอนะ
โอ้ ขอแต่ว่ามีกินเนาะ
แม่น
เคยบ่อดข้าวเจ้าก็เคยบ่
เคยแล้วนะ
บ่มีข้าวกินหั้นใด เคยอดนี่จักมื้อ
ระดับ3-4 มื้อ
3-4 มื้อพู้บ่ตายบ่ซะ
บ่ตายแล้วเนาะหา
กินหยังอะนะอดฮอด3-4 มื้อน่ะกินหยังระหว่างหั้น
ก็กินไปหั่นแหละหาเห็ดหาหอนหาหน่อไม้หน่อตอกไปหั่นแหละ
โดย
อดก็ยังเคยอดมาเลยเนาะข้าวแดงซำนี้
มันไปหาไปขอบ่ทันบ่อันที่อดหาหรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่กล้าไปเลยนะ
บ่กล้าไปขอ
บ่เคยขอไผนะ
โอ้ มีแต่ไปหามาแลกเปลี่ยนเอาเนาะ
แม่
ถ้าขอเพิ่นก็ให้อยู่บ่ในบ้านนี่ก็
บ่เคยขอ
บ่เคยขอ
<laughs> บ่เคยขอ
เวลามันเบิดเจ้าไปเอาใช้ใส่มากินนะ
บ่เคยขอนะบ่เคยไปเอานำไผนะ
เอาบัดเจ้าข้าวเจ้าเอามากินนะจะมีแต่ซื้อเอาซั่นบ่
แต่กี้นะก็มีแต่ซื้อเอา
โอ
ไปรับจ้าง
้ โดย มีแต่ซื้อเอารับจ้าง
โดย
แล้วก็ เปลี่ยนเอาเคยมีบ่ไปหาหน่อไม้มาเปลี่ยนเอา
บ่กล้า <laughs> ขนาดไปหาหน่อไม้หน่อมันมาขายก็ยังบ่กล้าขาย
เอาบ่กล้าขายได้สิได้เงินมาซื้อข้าวซะ
ไปหาของอยู่ของกินก็มีแต่เอามากินบ่เคยขาย
บ่เป็นหยังดอกอัน ค้าขายสุจริตเนาะบ่ต้องอายดอกมันบ่เป็นสิ่งที่น่าอาย ถ้าไปลักไปเล็มของเขาอะไรมันน่าอาย
บ่กล้า
ถ้า ค้าขายสุจริตนี่บ่เป็นหยังดอก พี่น้องหดคงหดเข่าเพิ่นก็ขาดไปเลย เจ้าซื้อมาจักโลนะได้จักโลนะแต่ก่อนนะ
บางอย่างนี่ซื้อมา10 โล
โอ้ได้10 โลพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ กินได้จักมื้อละ10 โลนะ
หลายมื้อแล้ว
โดย เอามื้อนี้ข้อยซื้อข้าวมาให้เจ้า ป้าหดข้าวไว้แป๊บหนึงได้บ่
ได้
เดี๋ยวมาหิ้วเอามีเอา ปลากระป๋องกันเด้อ <laughs> โดยพี่น้องเลย <laughs> คนเข้ามาเบิ่งหลายแท้นี่ ผู้จะเซลอยู่ผู้พี่น้องเลย
ก็ดีใจนำนะ
โด
<laughs> บ้านเมืองเพิ่นดีใจนำเนาะ
ย บ่เคยเห็นบ่
<laughs> แนงปรารถนาอยากให้มีคนมาซอยเนาะ
ดีใจอยู่บ่
แม่น บ้านเมืองเพิ่นแฮงดีใจนำ
โดย
เพิ่นแฮงอยากให้คนมีผู้มาซอยเนาะ
โดย โหมีแต่ผู้สาวชำน้อยโอ้สบายดีล่ะสบายดี <laughs> เอ้าไปใช้เบิดล่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเด้อ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอามีให้เราก่อน เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ โอเค อ่ะ โดยเดี๋ยวแป๊บ <laughs> มาดูมาเบิ่งเจ้านางเอกได้เขาเพิ่นมาเบิ่งเจ้าฮะ
<laughs> เป็นนางเอกนะ
<laughs> เป็นนางเอกได้ฮะเพิ่นมาเบิ่งเจ้าฮะ
เป็นนางเอ
บ่ห้าม
ก
มาเบิ่งนางเอกบ่
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยเซลอยู่เนาะ <laughs> เราก็เป็นลูกกำพร้าอีหลีบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็มาเบิ่งนำเนาะ
เราบ่อยู่ดอกแบบนี้ เราทุกข์ยากนั่นแหละหาไปรับจ้างกินวันๆ
โดยโดย
เลยหาลักหาเล็มของหมู่เราหารับจ้างซื้อกินมือละถ้วยมือสองถ้วย
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิยกเข้าไปให้เราก่อนบัดนี้ไป อันประตูในพระจันทร์ แม่น มีแต่ FC พี่น้องเอ้ย
FC งานบัวขาวเนาะ บัวขาวจองสิงนั่นแหละ
เจ้าก็เป็น FC ข่อยบ่เจ้าก็ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ป้ากระสอบข้าวบักใหญ่นี่ เพื่อนบ่ฮักบ่นี่ไปไป
เซ็ตเลย
เข้าไปก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย
<laughs> ลุดเพิ่มโลกนี้นะ
พี่น้องเอ้ยเอาป้าไปหันกันป้าไปหันกันเด้อ ฮะโอ้โอเคบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็กินได้หลายมื้อเติบอยู่ดอกเนาะ
โดย
ข้าวกับมีกับปลากระป๋องนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็จักสิซื้อหยังมาฝากลาวพี่น้องเนาะ สมมุติว่าอันข้าวนี่กระสอบใหญ่ซำนี้นี่เจ้ากินได้จักมื้อ
โอ้ หลายเดือน
หลายเดือนพู้ โอ
เดือ้นปลายจองเดือนพู้นแหละนี่
เดือน 2เดือนได้บ่2เดือน
ได้
กินผู้เดียวเนาะเอ้าก็ซอยเราได้อีก2เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วนะ
โอ้ดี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  อย่างน้อยก็ พอได้ ซอยเราอีก ต่อไป1เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย1เดือนปลายๆเนาะ2เดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดีใจอยู่บ่ได้เข้า
ดีใจ
ดี <laughs> โอ้เบิ่งนี่ก็ฮู้เนาะคือสิดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยิ้มเป็นแป้นตั้งแต่เห็นรถบ่เตียงมาผู้ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ตื่นเต้นบ่ บ่เคยมีคนมาช่วยบ่
ตื่นเต้นนั่นน่ะ บ่
โอ
ข้นาดพี่น้องบ้านเมืองก็ยังได้เห็นเสียเห็นรถก็ยังแล่นพากันแล่นมาเบิ่ง
อ๋อ พี่น้องนำหมู่ใกล้นี่เพิ่นเห็นรถแล้วเพิ่นแล่นมาเบิ่งบ่
แม่น แม่น
ป๊อ พี่น้องเอ้ยบ่เตียงคิดว่าเพิ่นมาหยังเนาะ
เพิ่นยังดีใจนำเนาะ
คิดว่าเพิ่นมาอีสั่งเพิ่นก็มาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โดย เอาซั่นมื้อนี้ก็ ข้อยซื้อเครื่องซื้อของมาไว้ให้เจ้าแล้วก็ สิมอบเงินไว้ให้เจ้าอันน่ะไว้ อันซื้ออันน่ะ ปลาแดกแป้งนัวแล้วก็ซื้อเครื่องสมอกสำอางเจ้าเลยเด้อมื้อนั้นก็คือเห็นแว่นตรงแว่นแตกอยู่
โดย โดย
บ่เตียงก็บ่จักความซื้อมาให้มีแต่มอบเงินให้เจ้าไปซื้อเอาเด้อ
โดย
เงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยผู้ให้ฝากให้อัน สาวลำเพ็ญน่ะอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบใจเพิ่นแหน่เด้อ
โดยขอตุขอบมกขอบใจไปเถอะไปก็ให้ได้คือน้ำไหล
โดย
ส่งมาให้ก็คือให้เป็นกกไม้ใหญ่คือโฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลานในบ้านในเมืองสาธุมีลูกน้องก็ให้อย่าได้อันนั้นบกพร่องตามเวียกตามงานมีลูกหลานก็ให้บอกร่อนสอนง่าย
โด ย โด
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ยสาธุ โดยเจ้าก็คือกันเด้อ
โดย
ฝนตกวังหนึงนี่มันบ่รั่วบ่ฟ้า
หัวเปียก
รั่วเลย อ๋อ โดย
เปียกก็บ่เสียใจนะยังมีข้าวกิน
ยังมีข้าวกินอยู่เนาะ โอ้แล้วคือสิดีใจแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
มามื้อนั้นเราก็บ่ได้ค่อยยิ้มบ่ได้ค่อยแย้มแย้มปานใดเนาะเมื่อมื้อนี้หัวอย่างเดียว ฝนหัวก็ย่ามันค่อยแต่มีข้าวกินอันนี้น่ะดีใจแล้วนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้โดย พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิดีใจขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดย เอาซั่นจั่งใดค่อยๆขอตัวเมื่อก่อนมันค่ำแล้วบัดนี้เด้อเจ้าไปช่วยข้าวช่วยน้ำเด้อ
โดย โดย โดย
โดยก็บ่มีหยังกินก็นี่แหละต้มหมี่ต้ม นี่แหละปลากระป๋องนั่นแหละกินมื้อนี้เด้อ
โดย โดย
โดยเอาข้อยขอตัวกลับก่อนซะบัดนี้สบายดีสาวลำเพ็ญโดย
จ้าสบายดี โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะ ไว้ให้เรา ซื้อปลาแดกแป้งนัวแล้วก็ให้บ่เตียง ซื้อข้าวน้ำซ้ำปลามาให้เราพี่น้องเอ้ยก็มีอันน่ะปลากระป๋องก็มีหั้นแหละเพิ่นให้ซื้อเพราะว่าเงินเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นฝากมา 1,500 บาทพี่น้องเอ้ยข้าวกระสอบหนึ่งก็ตกอยู่พันปลายแล้วพี่น้องเนาะ ก็ <laughs> ยังเหลือซื้อมีกับปลากระป๋องก็ยังเหลืออีกเงินจำนวน 100,000 กีบแล้วก็เอามอบให้เราเลยพอให้เราไปซื้ออันน่ะ เครื่องสำอางซื้อแว่นซื้อหวีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาเห็นมื้อนั้นก็แว่นแล้วก็แตกใส่กระดาษห้องเอาเนาะ กระแป้งก็เอากระแป้งเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย กระแป้งที่ทาตนทาโตเด็กน้อยหั่นแหละเอามาทาหน้าเนาะ เนื่องจากว่าเราก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เราอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนาะเราบอกว่าเห็นรถบ่เตียงมาก็เต้นดอกเต้นดองเราว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีใจแฮงเราว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็บ่คิดว่าเราสิดีใจขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ยิ้มจนบ่ฮุบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจนแข้วแห้งพุ่นแหละเว้าง่ายๆกันเนาะ ป้าบ่เตียงไปมานี่ก็หลายบ้านหลายเมืองหลายเฮือนหลายซานหลายครอบหลายครัวแต่ก็บ่เคยเห็นว่าไผสิดีมุกดีใจขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเห็นรถบ่เตียงมาว่าซั่นเนาะ พี่น้องก็ คนบ้านใกล้เฮือนเคียงก็ลังมาเบิ่งเต็มเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> โดยบ่เตียงก็คิดหยังบ่ถูกเลยนี่เนาะเว้าหยังบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถือว่า <laughs> บ่เตียงก็ ป้าโตอิ่มเลยเว้าหยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย ยังบ่สุกบ่ข้าวฮะ
ยัง
โอ้เอาข่อยมื้อป้าเด้อเสยเด้อ
โด
โดยกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อโดย
ย
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มากับบ่าวจันลืมขอบบุญขอบคุณบ่าวจันจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มานำกันสองคนมื้อนี้เนาะ
ชาวบ้านเพิ่นมาต้อนรับ หลายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> ซ้ำเอาบุญ
<laughs> มีขนมมาให้เพิ่นซับเนาะขนมเบิด
โดยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงไปเบิ่งก่อนนึกจะมีจักศพจักใดอยู่ในรถเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่ลูกตะลานมาต้อนอันนี้ ส่งใส่ก็บ่มีอันนี้เนาะโอ้ เอาเสื้อผ้ามือสองเอาอยู่บ่แม่ เอาเนาะเอาโอ้โดย พี่น้องเอ้ยเพิ่น ดึงออกมาเลยบ่จันเพราะว่าเฮาสิเอาไปแจกก็สิแบ่งให้เพิ่นกระสอบหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดึงได้บ่ ฮะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
โดย เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง ฮึบ ฮึบ ปาโธ่ มาพี่มาเลือกเอาเลย มาเลือกเอาเลยมาเลือกเอาเลย เอา นี่เด้อมาเลือกเอาเลยมานี่เด้อ พี่น้องเอ้ยมีทั้งโตไม่โตเก่าโตน้อยผู้ใหญ่แล้วก็เลือกเอาบัดนี้
ขอบใจหลาย
โด ย
เด้อมันเงินอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวยเรียกแม่นกว่าแต่เดี๋ยว
เอา โดยเลือกเอาเด้ออันบอกหมู่คู่รถเฮือนใกล้ๆนี่ก็มาเลือกเอา โดยเอาไปใส่เพราะว่า เสื้อผ้าเด็กบ่มีฮอดเสื้อผ้าเด็กน้อยใส่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
มันบ่มีเยอะทุกอย่าง
มันมีอันน่ะตัวน้อยตัวใหญ่น่ะก็เลือกเอาเด้อของผู้ใหญ่ก็มีของเด็กน้อยก็มี แล้วก็ผู้ใดอยากได้ก็ผ่านไปผ่านมาในทางนี่ก็ มาเลือกเอาเนาะ เอาเลือกเอาเด้อเจ้าก็มีอยู่บ่เลือกเอาเด้อสาวลำเพ็ง
ลาก็บ่มีเรื่องไม่แพง
โดยแล้วก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเลือกเอานำกันนี่แหละ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ พี่น้องเอ้ย เอาเฮาไปต่อเด้อบัดนี้เด้อ เด้อเอาเรื่องอาซาโดยโดยโดย
ขอบใจหลายๆ
อ่า โดยโดยโดย
ใกล้เลยไหน
เอานี่เอาขนมนี่ ปันกันเด้อให้มันคู่กันเบิดทุกคนเด้อ ปันกันปันกันเบิดทุกคนนี่แหละ ปันกันคนละอันเนาะแบ่งกันนะ พี่น้องเอ้ยโอ้ อ่ะบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางยายใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นชื่อหยังยายอินปันสุริวงศ์พี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านสนามไซเนาะ นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นร่วม ทำบุญมากับบ่เตียงเนาะเพิ่นเสื้อผ้ามือสองแม่นของเพิ่นเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถนี่เนาะเพิ่นว่าให้คนทุกข์คนยากเด้อก็บ่มีเสื้อผ้าใส่พี่น้องเอ้ยก็ให้แจกจ่ายให้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ปล่อยให้เพิ่น เลือกอยู่นี่บ่เตียงก็สิขอเดินทางไปต่อเนาะไปแจกอีกหมู่บ้านหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ปาให้เพิ่นเลือกเพิ่นเอากัน บ่เตียงก็สิไปต่อบัดนี้ ไปว่าจันเนาะบัดนี้ก็เดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยค่ำเลยเนาะเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ